น่นไปตั้งความหวังไม่ดินฟ้าอากาศนะอดีตอนาคตยุ่งไปหมดหัวใจไม่ตั้งอยู่ในหลักปัจจุบันคืองานที่ทำของตนผลก็ไม่ปรากฏเกินมากไปตั้งไว้กับการเวลาสถานที่นู่นที่นี่ดินฟ้าอากาศนะซึ่งเป็นความผิดจากหลักธรรม ่านสอนให้ตั้งลงในปัจจุบันทัศนวิปัสสติให้ดูลงในงปัจจุบันงานของเรามีอะไรและเวลานี้ยุ่งอยู่กับอะไรหัวใจเป็นตัวสร้างความยุงย่งวุ่นวายทั้งหลายไม่มีอะไรเกินหัวใจเราอยากจะพูดว่าไม่มีมีหัวใจดวงเดียวเท่านี้ที่ก่อปืนก่อไฟเผาตัว เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการหรือความไม่รอบคอบในกิาการแสดงออกของอีดดวงนี้จะหาอุบายใดมาสอนมาระงับดับสิ่งวุ่นวายทั้งหลายภายในใจก็ไม่มีนอกจากธรรมเท่านั้นธรรมนี่เหมาะสมมากทรรมก็ไม่ทราบจะนำทรรมอะไร ให้เหมาะสมอยู่แหละถ้ามีผู้บอกผู้สอนมันจึงจะบากใจถ้าลงเด้สร้างความหวังไว้ข้างนอกจากตัวแล้วจะไม่มีหวังนะต้องสร้างความหวังไว้กับงานที่ตนทำงานที่เราทำสำหรับนักบวชคืออะไรก็คืองานกิตตภาวนาสร้างความหวังไวท้ที่ตรงนี้ตรงที่งานนี้แหละ อย่างอื่นไม่ถูกจิตที่หมุนตัวอยู่ตลอดเวลามีอะไรพาให้มันหมุนล่ะปกติของจิตจะต้องคิดต้องปรุงยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่ตลอดมันมีอะไรพาให้ยุ่งเหยิงวุ่นวายเราทราบไม่ได้นะนี่ก็ต้องมีครูวายจารย์ นำทร,รม,มาจากพระพุทธเจ้านั่นแหละมาสอนมันมีอะไรท่านว่าสมุทยัยสมุทัยคือก่อให้ทุกทั้งหลายเกิดคือตัวสมุทัยไม่มีอะไรเกินแล้วไม่มีอะไรก่อนอกจากสมุทัยอย่างเดียวอย่างเดียวนี้เท่านั้นเป็นผู้ก่อทุกข์แล้วทุกข์เกิดขึ้นเพราะสมุทัยนี้เท่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพราะอะไรเป็นหลักเป็น สำคัญนะว่นี่ก็เรียกว่าสัจสจะธรรมหรืออริยสัจสี่มัร응คเครื่องสังหารทุกข์สมุทัยเป็นผู้ก่อให้เกิดทุกข์มรกเป็นเครื่องสังหารทุกข์มม,มักมีกําลังมากน้อยก็ระงับดับสมุทัยไปโดยลําดับลําดามรกคคืออะไร การแสดงยน่นลงมา,าคือมักแปดมักฆะแปลว่าะวะทางเดินหรือเครื่องดำเนินมีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกโปสองอย่างนี้เป็นองค์ของปัญญาความเฉลีหวฉลาดนำหน้ามักทั้งหลายสัมมาวาจากล่าวชอบสัมมากรรมันตะการงานชอบ สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบสัมมาวายามะเพียรชอบเพียรอยู่ในที่สี่สถานท่านก็บอกไว้แล้วสัมมาสติตั้งสติไว้ชอบตั้งไว้ภายในตัวของเราเองสมาสมาธิความสงบหรือความแน่นหนามัน่นคงของใจโดยชอบ ฟังแต่ว่าคาว่าชอบชอบนะไม่ชอบต้องเป็นคู่แข่งกันจนได้มีอยู่ในนั้นแหละท่านจึงบอกว่าชอบชอบเหมือนท่านกล่าวไว้ในอนุสาสตรว่าสัมมาเดวะอาสวะหิมุจติปัญญาปริภัยตังกิตตังสัมมะเดวะอาสวะหิมุจติจิตที่มีปัญญาเป็นเครื่องซักฟอกกันคลองให้เรียบร้อยแล้ว ย่อมหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงโดยชอบนั่นฟังดิคือความสําคัญผิดว่าตนหลุดพ้นท,ทั้งทั้งที่ไม่หลุดพ้นนั่นเรียกว่าไม่ชอบปัญญาที่ใช้ในทางผูกมัดตัวเองโดยสําคัญว่าเป็นการแก้ไขต่อตัวนัวเองปัญญานั้นก็ไม่ชอบเพราะฉะนั้นคําว่าไม่ชอบกับชอบจึงแทรกกันอยู่ในคนคนเดียวในใจดวงเดียวนั้นท่านจึงบอกว่าซ้ำซ้ำ ส,มสมัมมาสัมมาเนี่เป็นมรรคแปดเนี่ยนี่สำคัญนี่ที่กล่าวมรรคแปดเนี่ยนี่คือเครื่องสังหารสมุทยัยธรรมชาติที่ผิดทุกขึ้นมาให้รับความเดือดร้อนแต่สัตว์โลกทั้งหลายไม่ทราบนะว่าอะไรเป็นเครื่องก่อทุกข์ให้เกิด แล้วก็ดับแกรนดับปลายเหตุไม่ดับต้นเหตุมันก็ไม่มีเวลาดับและไม่ดับต้นเหตุก็คือสมุไทยดับต้นเหตุก็ดับด้วยมากคือเครื่องดับเช่นเดียวก็เราดับไฟด้วยน้ำดับไฟด้วยเชื้อไม่มีทางต้องดับไฟด้วยน้ำเมื่อมากมีกำลังมากน้อยสมุไทยก็อ่อนตัวลง การผิดทุกข์ก็อ่อนตัวลงท่นา,านว่าดับทุกข์โดยลำดับลำดานิโรดนิโรดนั่นเป็นผลจากสมุทยัยไม่ใช่นิโรธทำงานเป็นชิ้นเป็นอันทั้งตัวโดยโดยลำพังเป็นผลสืบเนื่องไปจากมากที่มีกำลังเจนแนวความอิ่มสืบเนื่องไปจากการรับทาน จนถึงอิ่มเต็มที่ก็คือพ้าการรับถานนุนเข้าไปหนุ่งเขไปนี่ก็เหมือนกันพระเรามากักไม่ค่อยมีกฎมีเกณฑ์ไม่มีเหตุมีผลไม่มปีประมาณนะแล้วดูดูมันมันขวางตาอยู่ตลอดไม่ทราบเป็นยังไงเคยพูดเสมอตรงนี้นี่แสดงว่าสติห่างจากตัวเอามากปัญญาไม่ได้ใช้กันเลย มันถึงได้กระเทือนอยู่เสมอทั้งๆท,ที่เราก็ไม่ใช่เป็นคนฉลาดอยู่กับหมู่กับเพื่อนเราก็ไม่ได้สาคัญจนว่าเป็นผู้ฉลาดกว่าหมูกว่าเพื่อนนะแต่เวลาเจอเข้าไปแล้วมันเป็นยังไงสัมผัสป้าเข้าไปมันจะเห็นในช่องถ้าเป็นนั่งมวยก็เปิดเหนี่ยค้างเง่กันไกที่ท,ท,ที่ที่จะตายนี่ไว้ให้เลยเปิดไว้เปิดไว้ไวนีแสดงว่าสติไม่อยู่กับตัว จึงต้องเปิดอย่างนั้นเปิดอย่างนั้นคือช่องว่างแห่งความไม่มีสติของผู้ปฏิบัตินั่นเองจะว่าอะไรไปมันบอกชัดๆอย่างนั้นถ้าการต่อสู้ต้องเป็นท่าของคนมีสติพิจิตพิจาราใกล้ควรด้วยปัญญาโดยสม่ำเสมอนี่มันไม่ดูท่ามันไม่มีทำไง มีออกรรษาแล้วก็ลังไหลเข้ามาลังไหลามาทําไมออกไปนอกคับป่าในป่าในเขาที่ภาวนานี่มาหัวสูงกันอยู่ที่มันเกิดประโยชน์อะไรผมให้หมู่เพื่อนออกไปก็ไปเพื่อความสงัดวิเวกเพื่อการประกอบความภาคเพียรไม่ได้เพื่อมาหัวสูงกันอยู่นี่ <c oughs> มันเกิดประโยชน์อะไรสอนก็สอนแล้วอุบายวิธีการต่างๆและสอนด้วยความแน่ใจด้วยไม่ได้สอนด้วยแบบรูปคำคำในความรู้สึกเลย แต่เป็นความที่แน่ใจในการสอนหมู่เพื่อนก่อนหน้าจะนำวิธีการอันนี้ไปฝึกปฏิบัติความภาคเพียรของตนในที่เด็ดเดียวเช่นในป่าในเขาที่ไหนที่เหมาะสมเข้าไปสิกลัวอะไรกลัวตายเรื่องความตายไม่ได้อยู่ในป่าในเขาเห่ะมันไม่อยู่ดินน้ำอากาศมันอยู่กับตัวของเราเองอยู่ที่ไหนมันก็ตายได้ถ้าลมหายใจหมดแล้วอยู่ที่ไหนมันก็ตายได้กลัวหาอะไร นีพ่พอปัญหาแล้วปรับปรับเข้ามาแล้วมายุ่งกันเปล่าๆผมก็มองดูเหตุผลของเพื่อนที่มาเข้ามานี่เพื่ออะไรเนี่มันก็ไม่เห็นเพราะที่จะเป็นสาระแล้วอยู่นี่ก็อยู่มานานแนละ้วประพฤติปฏิบัติเป็นยังไงออกไปก็จนจะไม่ฟ้น,นพรรษาปรับเข้ามามาเอาอะไรอี อนก็สอนเต็มกําลังความสามารถแล้วถ้าจะปฏิบัติก็ควรจะเอาไปปฏิบัติแล้วมีนอะไรกันก็นไม่รู้ยั่วย่ยั่วเย่อแย่ยยแต่ผ้าแต่นิ่งแล้วก็อ,อกเราจะแตกด้วยนะหนักการปกครองผ้าหนึ่งให้อวาตแนะนาสั่งสอนทุกด้านทุกทางมีน้ำซ้ายังมีเกี่ยวข้องกับประชาชนอีกมากมายเลย พักเน้นกับไม่เดินหน้าอะไรหลังอะไรกทำใหม่หรืมากเท่าไรก็ยิ่งเหลวไหลเลยอย่างเห็นกันมานี่เป็นยังไงมันดีหรือมันเหลวไหลจนได้ไล่หนี้จะว่าจะวาก็ยัง,งมีเห็นไหมล่ะถ้าดีเราจะไล่ประจำใหมดูสินี่ก็พูดแบบมาก,มากนักไม่ดีตอนคำมาแล้ววันนี้อากาศอบอ้าวด้วยรู้สึกพอรู้สึกรู้สึก จึงหยุดเพียงตรงนี้การพูดธรรมไม่พูดอะไรมากนะมีมีเท่าไหร่นี่พระเท่าไหร่มีเน้นเท่าไหร่นี้แล้ววันนี้อะไรเครื่องทยทานที่เข้ามาทอดกระถิ่นวันนี้ใครต้องการอะไรกรไร็ไปใช้นี่จะให้ผมแจกแล้วผมก็ไม่ทราบจะแจกอะไรองค์ไหนขาดเขินบกพร้องอะไรต่ผมแจกอะไรผมก็ไม่เคยแจกเพราะจะไม่ถูกกับจุดกับความมุ่งหมายของมู่เพื่อนที่บกพร่องอะไรนั่น เพราะวันนี้เราเคยเปิดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วใครมีอะไรต้องการอะไรก็มาเอาเลยไม่ต้องมาบอกมากล่าวผมผมให้มาบอกผมเปิดไว้ตลอดเพราะนี้เป็นของทุกคนใครขาดตัวองอะไรก็มาเอาเลยนั่นจะเหมาะยิ่งกว่าการแจกพระทราบจะแจกอะไรแล้วมีอะไรบ้างที่จะแจกให้เหมาะสมกับความต้องการของมูพื่วนมันก็มองไม่เห็นแ้จึงให้หาเอาต้องการอะไร เอาไปใช้เลยท่นนั้นเองมันก็มีท่นนั้นวนปัจจัยที่สําหรับแยกหมู่เพื่อนที่จะใช้ก็มีสําหรับแยกทําประโยชน์โลกสงสารเขาก็มีผมก็เคยปฏิบัติมาอย่างนั้นสําหรับความจําเป็นในวัดก็มีแยกไว้ประเภทหนึ่งสําหรับช่วยโลกเขาดังที่เคยปฏิบัติด้วยมาก็แยกอีกประเภทหนึ่งท่าน แต่การเงินการทองนี้มันเป็นภัยผมจึงไม่ค่อยจะพูดอะไรทั้งเป็นค่าสิบธิต่อพระด้วยไม่ใช่ไม่เป็นแต่มันก็เป็นความจําเป็นที่เกี่ยวข้องกันก็ถูทถไปงั้นแหละจเก็บไว้ที่นั่นว่าเก็บไว้ที่นี่ดังนี้พูดไม่ไรเพราะเป็นภัยเคยเห็น,นใช่หรือสิ่งเหล่านี้มันกับหัวใจของคนมันมีบาปมีนรกที่ไหนเราก็เห็นไปแล้วในวัดทั้งหลาย ไม่ทราบว่าปนว่ากี่ว่าอะไรเต็มไปหมดวงกรรมาฐานเหล่านี้มันจะก็จะแสดงถึงเรื่องอะไรก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องความรอบคอบในการรักษาในการพูดการรักษาเพราะนั้นกับคำเยอะนี่ก็พอแล้วเลยยิง่งลำบากที่จะพูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้มันเสีย <c oughs> แต่การปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักทมหลักวินัยน,นั่นเป็นที่เหมาะ และนอกจากนั้นให้เหมาะกับความปลอดภัยด้วยแล้วเนนมีกี่เนนเนี่ยหื<อ>มมาอยางไงอีกเนนหลายเนนเรื่อยๆเนนก็เพิ่มภ้าก็เพิ่มทั้งรถไม่มีนี่ักลองกันอยู่นี่เฉยม่เกิดประโยชน์อะไรเย่อเยเงานการอะไรก็ไม่คิดไม่อ่าน มันเหมือนเขาเรียกเปรดหัวกุ้นเขาว่าไม่ใช้หัวกริ่งไปเลยนะี่ยหัวมีไม่ใช้เขาเรียกเปรดหัวกุ้นเขาว่าเปรดคอขาดหัวกุ้นมีหัวอยู่ก็ไม่ใช้เอาความฉลาดมาจากไหนออกพรรษาใารอยากจะไปเที่ยวที่ไหนภาวนาหาที่สงบขนัดก็ไปนะผมไม่ได้ห้ามก็ไม่ทราบจะห้ามเพื่ออะไร ที่ไหนที่เหมาะสมในการประกอบความภาคเพียรเท่านั้นเอาปาอา้ายไว้อย่างนั้นผมพร้อมเสมอที่จะส่งเสริมหมู่เพื่อนในทางที่เป็นผลเป็นประโยชน์เฉพาะอย่างยิ่งคือกิตตภาวนาพอออกพรรษาแล้วเข้าป่าเข้าเขาอย่างแต่ก่อนเป็นมาอย่างนั้นอย่างเราอยู่กับสมัยที่เราอยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นออกเป็นอย่างนั้นในป่าในเขาหาภาวนา ธรรมะมกเกิดหรือเกิดในที่แค้นแค้นกันดานในที่ลำบากลำบนในที่โกวกวเราเชื่ออันนี้เพราะอะไรก็ตามถ้าเราไม่สัมผัสสัมพันธ์ดูก่อนแล้วเราจะไม่ทราบเราต้องเข้าเป็นเป็นผู้ป,ปฏิบัติสัมผัสสัมพันธ์ดูด้วยตัวเองของเรานั่นแหละมันถึงจะทราบได้ดี ยกตัวอย่างเช่นในพระาวาทที่พระองค์สอนเป็นอนุสาสสตร์ุดท้ายนั้นว่าลุคโมลเลเซนาสนังนิสายิปปะพระชาตัดทัเตยาวะจีวงังอุซาหูกรณีนี่เป็นตนนะเหว่นมาชาวสม้งหมดแล้วให้อยู่ตามลุคโมลล้มไม้งาทีอ๋อจากนั้นแบ,บก็ตามป่าชัพ ทำเงื้อมผาซึ่งเป็นที่สงัสงดวีิเวกทั้งนั้นนี่นี่ท่านบอกอนุสา์เครื่องคร่ำสอนแต่ออกผูก้บวชใหม่ให้ทำความอุตสาพยายามอย่างนั้นตลอดชีวิตเถิดฟังสิมีน้ำหนักทุกบททุกบท,ท,กบทถ้าฟังด้วยความใช้สติความพิพจิตรณาทางด้านปัญญาแล้วเราจะเห็นความหนักแน่นแห่งธรรมเหล่านี้ว่าเป็นที่ แน่ใจตายใจได้พึ่งเป็นพึ่งตายได้จากทำบทนี้โดยไม่ต้องสงสัยถ้าได้ปฏิบัติตามอย่างนั้นนะ่มันมาชาสมุนไลเธอทั้งหลายไปอยู่ตามลูกขมลูลลลมไม้เนี่ยฟังดิในป่าชาเขาตามถ้ำน้ำผาป่าท่าป่าชัดนะแล้วอุตส่าห์พยายามอยู่อย่างนั้นตลอดชีวิตเถิดสิ่งที่เหลือเฟือทั้งกระบอกอีหาโรปาซาโดห้ามเมียงคูห้าอะไรว่าไป อันนี้เป็นสิ่งเลือเพือมันก็ไม่ห้ามแต่มันเป็นสิ่งเลื้อเฟือเข้าไปสา่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จําเป็นที่เหมาะสมที่สุดดังที่กล่าวนี้อ่ะ, <c oughs> ะที่นี่เราเพียงต่เราฟังเฉยๆว่าเออยู่ตามลุงม่งหุ่นร่มไม้ชายป่าชายเขาเงอนโดยที่เราไม่ได้เข้าไปสัมผัสสัมพันธ์ <c oughs> เราไม่ได้เข้าไปอยู่ดูทดลองดูเราจะไปทราบความหมายของสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไรเนี่ย พระพุทธเจ้าผู้ทรงสอนพระองค์ทรงสัมผัสสัมพันธ์กับสิ่งเหล่านี้มาแล้วจนเป็นผลได้ผลเป็นที่พอพระไทยจึงนําพระอุว,วาตเหล่านี้มาสอนโลกเนี่ยมาสอนพระเราพวกเราเป็นแต่เพียงฟังไม่ได้สัมผัสสัมพันธ์คือไม่ได้ปฏิบัติตามทำเหล่านี้แล้วเราจะไปทราบความหมายลึกตื้นยางละเอียดของธรรมเหล่านี้ได้อย่างไรไม่ทราบเออต้องเป็นผู้ปฏิบัติ คือเราต้องเป็นผู้ปฏิบัติเองเราต้องเข้าสัมผัสธรรมเองคือเราต้องไปอยู่เองอืตามที่ว่าเนี่ยคือลูกขมลูลต้นไม้เนี่ยแล้วในป่าในเขาในถ้าเงื้อมผาเมฐานที่หน้าบาเดเจียวหน้ากลัวเลียวเปล่าแล้วเป็นยังไงจิตใจเวลาอยู่อย่างนั้น <c oughs> อเอาย่นเข้ามาอีกเช่นการยู ร่มไม้ไม่มีที่มุงที่บงังไม่มีที่ป้องกันภัยอะไรเลย,ยหากว่ามีก็เพียงแต่การแดดการฝนด้วยมุง้งด้วยกดเท่านั้นไม่ได้มีผ้าไม่ไมีฝาไม่ไม่มีไม้ไม่มีฝากระดานหรือ,หร,อหรือไม่ <c oughs> เป็นเงื่อมผาอะไรพอที่จะอยู่ด้วยความแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายการอยู่เปลี่ยว ในร่มไม้เช่นนั้นกับการอยู่ในที่กำบังในที่ลมีที่หลบภัยอย่างนั้นความรู้สึกของเราจะต่างกันอย่างไรนี่ต้องไปสัมผัสสัมผัสเองถึงรู้แต่นี้เมื่อเราไปอยู่ในร่มไม้ไม่มีที่มุงที่บังเอ,อ้ไม่มีที่ที่กำบังเพื่อความหลบภัยทั้งหลายอมืมีเสือเป็นต้นนะนะแล้วอยู่ร่มไม้นั่นเลยแล้วเป็นยังไงทีนี้ความรู้สึกมันจะว่าอย่างไร มันจะหวาดจะเสียวจะกลัวรอบตัวเลยเพราะที่ไหนก็ไม่มีที่เกาะอีบไปยึดไปเกาะตรงไหนความเป็นที่พึ่งไม่มีเพราะมันไม่มีที่จริงๆที่เกาะเช่นกระดานสานี่อย่างนี้ก็ไม่มีสาแอมไม่มีอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะเราพออยู่ในที่ร่มไม้เป็นยังไงที่หนึ่ความรู้สึกนี่ล่ะมันกลัวมากเมื่อกลัวมากจิตไม่มีที่ที่เกาะหาเกาะตรงไหนว่าจะปลอดภัยก็ไม่มีที่เกาะก็ถอยเข้ามาเกาะ ทำสิจะทําบทใดก็ตามที่นี่จะพุทธโธธรรมโอสังโฆหรือบทใดก็แล้วแต่เถอะนี่ละทำเนี่ยนี่เป็นเกาะกาบังอีกเกาะเข้าติดนี่ปั๊บหน่อยแต่เป็นจะตายก็มอบไว้กับนี้แล้วก็เด่นขึ้นเด่นขึ้นเด่นขึ้นสร้างความมั่นคงสร้างความอาจหานชานชัยขึ้นกับใจของตนสร้างความสงบขึ้นภายในจ,จิตใจด้วยคําบริกรรมด้วยการฝากเป็นฝากตายนั้นจนปรากฏเด่นชัดขึ้นภายในจ,จิตใจเลยนี่ เรียกว่าได้สัมผัสสัมผัสทั้งความกลัวในลุกขมูลเช่นนั้นสัมผัสทั้งอัดทั้งทำความกล้าหาญชาญชัยเป็นขึ้นภายในจิตนี่ถ้าลงได้สัมผัสด้ตัวเองแล้วต้องทราบแล้วนอกจากนั้นก็ยังทําให้ทราบความมุ่งหมายของพระเจ้าที่ทรงแสดงไว้อีกว่าเป็นอย่างไรบ้างนั่นเ่นงนี่เพียงข้อนี้ แล้วข้อเหล่านั้นเป็นยังไงเราพึ่งเทียบนําข้อเดียวนี้ไปเทียบอนุศาสตร์สี่อัตนียจิตสี่นะคืออนุศาสตร์สี่เนี่ยมาบินทบาเสนาสะนะกีฬานเพศนี่ให้เรานําไปปฏิบัติตามหลักทีก่พระเจา้าทรงสอนทุกแง่ทุกมุมทุกข้อที่นี่แล้วเราจะสัมผัสเองทุกอย่างทุกอย่างแล้วเราก็ทราบค,ความมุ่งหมาย นี่เราพูดเรื่อน้องความเราได้ทดําดูเราก็ทราบความหมายทั้งสถานที่ดังที่ว่านี้ทั้งรถแห่งธรรมที่ปรากฏขึ้นภายในจิตพราะอยู่สถานที่เช่นั้นนะอันนี้ทำทั้งหลายกหมือนการที่ท่านว่าแสดงว่าสมาธิว่าปัญญาวิมูตหดพุพนเมื่อเราได้สัมผัสเข้าไปตั้งแต่เริ่มจิตเป็นสมาธิสมาธิขั้นใดเริ่มเข้าไปโดยลำดับลำดาโจนกระทั่งถึงสมาธิที่ละเอียดสุด สุดกำลังของสมาธิเท่านั้นก้าวจากนั้นไปไม่ออกพูดง่ายงเพราะสมาธิที่เต็มภูมิแล้วย่อมเต็มเช่นเดียวกับน้ําเต็มแก้วให้เลยนั้นไปไม่ได้เนี่ยพอภูมิสมาธิก็เต็มภูมิก็รู้ชัดปัญญาป,ญปัญญาเมื่อได้ออกภายในจิตตภาวนาของเหล่านี้ออกในแง่ในแง่ในแล้วจะสอดแสดงถึงเรื่องความสดุดไปของพระพุทธเจ้า โดยอัดโดยธรรมตลอดถึงพ้นทุกความพ้นทุกของโะองค์ก็จะทราบไปโดยในเดียวกันนี้เองเนหรือมันวิ่งถึงกันยิ่งถึงกัน,กนปัญญาแก้กิเลสเป็นปัญญาประเภทใดเมื่อปาปรากฏปัญญาปรากฏขึ้นในใจของเราและแก้กิเลสอยู่ภายในใจดวงเดียวกันนี้เป็นอย่างไรก็ทราบไปถึงเรื่องของพุทธเจ้าทรงแก้กิเลสเ,เหมือนกันเราแก้กิเลส ได้ทะลุปลูปลงหมดด้วยปัญญาประเภทใดบ้า,งเ,างเราก็จิตของเราก็ยังถึงเรื่องของพระจ้าที่ทรงผ่านพ้นไปก่อนแล้วด้วยพระปัญญาและนํามาสั่งสอนเราโดยไม่ต้องสงสัยนี่คือมันยังถึงกันยังถึงกันเลยเพราะความสัมผัสของเราเนี่ยเป็นของสัมผัสมากถ้าอะไรไอะไรก็ไม่สัมผัสอะไรก็ไม่สัมผัสเชื่อมันก็เชื่ออย่างนั้นแหละไม่ได้เชื่ออย่างฝังใจแน่ใจตายใจนึกซึงความเชื่อ จากหลักความจริงนี่ลึกซึ้งมากนะเป็นก็เป็นตายก็ตายไม่มีคำว่าถอนความเชื่อจากความจริงกับความจำมันต่างกาันพอรู้อยู่อะละพอแล้วนะพูดมาก็เลยมันจะดีละมาละ